สิทธิในกระบวนการยุติธรรม ทำที่ สำนักงานศาลที่ห้องประชุมถนนรัชดา รับเชิญไปพูดหลายครั้ง ที่มีผู้พิพากษา มีนายพลตำรวจ มีอัยการ จะมีครบนะ แล้วก็มี เหมือนกับเขาจัดเป็นประจำ ที่จะมีบุคลากรในกระบวนการยุติธรรม ทั้งหมดก็จะมีตำรวจ ทนายอัยการผู้พิพากษา ราชทัณฑ์สถานพินิจ ที่การศึกษาสำหรับตำรวจ ผมก็ไปแทรกเรื่องสิทธิมนุษยชน ที่เขามีเชิญชาวต่างชาติมา ผมไปกับคุณแม่จันทนี ไปเชื่อมแล้วก็ ไปเชื่อมแล้วไปช่วยแล้วร่วมกัน คือบุคลิกของผมเนี่ยเชื่อมช่วย ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับกับหลายกลไก แล้วเยี่ยมสน.ดีเด่น6แห่ง สน.ตรงนี้รู้สึกหมอชูชัย ช่วยเลือก ดีเด่น6แห่งแล้วก็ย่ำแย่6แห่ง หลังจากนั้นอาจารย์ก็เดินสายต่างจังหวัด ไปหลายจังหวัด พร้อมกับมอบหนังสือสิทธิมนุษยชน ส่วนใหญ่ก็เป็นตำรวจผู้ใหญ่กองบัญชาการกองบังคับการ สน.คือเยี่ยมหมด